ถ่ายด้วยสิถ่ายด้วยสิลูกสาว ลูกชายเออเออเออพี่การสวัสดีครับ เออเออเออหล่อมากอ่ะ
เอ้าไม่รวมหนูบ้างเหรอ
หล่อมาก สวยมากไม่เดี๋ยวบุ๊ก
เอาไปไปไปทีละคน
ก็ก็หล่ออ่ะ
นะ
คุณหัสวีร์วันนี้คุณคือบ่วง บ่วงวิมาลายังไงบ้างครับ
เป็นภาคต่อจากโซ่ครับ
โซ่อ่ะ
ก็ก็จะมากับมาภรรยา
อ่าชื่อภรรยา
ในเรื่อง
ในเรื่องอ๋อ มุกมาเนี่ยตกใจว่าภรรยา
ต่อกันมาต่อกันมาค่ะ
เออ
ก็รับเชิญมา
ครับ
เพิ่มความสนุกให้กับเรื่อง
แล้ว
ด้วยพี่มาลาเป็นน้องเป็นน้องสาวครับ
เออ
ก็เลยมีบทบาททำให้แบบเราสองคนเข้าแบบ
มึง
เข้ามาช่วยในบางเรื่องในเรื่อง
เออ เข้มข้นสนุกแน่นอนเรื่องนี้เนาะอืม
หลายมิติมากครับ
ใช
มีอะไรที่ไม่คาดคิดเยอะมากค่ะ
่ เออ